อนิลทิตา เฝ้ารอรักยิ่งใหญ่
ใช่เขาแน่ๆพี่บรรดาสาใช่สินธุแน่ๆ เขากลับชาติมาเกิดแล้ว ในที่สุดฉันก็ได้พบเขา พบเขาจริงๆ
เจ้าแน่ใจหรือว่าเป็นเขา
แน่ใจ แน่ใจที่สุด ฉันจำเขาได้ไม่มีผิด ฉันรอเขามานานเหลือเกินพี่บรรดาสา และคราวนี้ ฉันก็จะไม่ยอมให้เขาไปไหน ความรักของเรากำลังจะสมหวัง เราสองคนจะได้อยู่ด้วยกัน วันที่ฉันรอคอยกำลังจะมาถึง
แต่ว่าเจ้าเพิ่งฆ่าเหยื่อของเจ้าตายไปต่อหน้าต่อตาเขา
แต่ว่าเขาไม่เห็นฉันพี่บรรดาสา และเขาก็จะไม่มีวันรู้ด้วยว่าฉันเป็นคนทำ พี่บรรดาสาอย่าห่วงเลยนะ
ถ้าเจ้ามั่นใจอย่างนั้น ข้าก็ดีใจด้วย ที่เจ้าจะสมหวัง
คราวนี้ ฉันจะต้องสมหวังแน่ ฉันจะทำทุกวิถีทาง ให้สินธุมาอยู่กับฉันโดยเร็วที่สุด อะไรก็จะมาขวางฉันไม่ได้ สินธุ เธอคงจำฉันไม่ได้ แต่ฉันจำเธอได้เสมอ คงอีกไม่นานเราสองคนจะได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ไม่มีใครมาพรากเราจากกันอีกแล้ว
ทำใจเดี๋ยวไว้จัก ไอเดชมันไปสบายแล้ว
ฉันไม่เข้าใจว่ะ ไอเดชมันนอนหลับไม่รู้เรื่องอยู่ดีๆแล้วทำไม อยู่มันก็วิ่งขึ้นมาบนดาดฟ้า แล้วมัน
แต่แกก็เห็นนี่หว่า ว่าเจอไอเดชเที่ยวนี้มันเหมือนเดิมซะที่ไหนอะ ดูท่าทางมันเพี้ยนๆสติสตังก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แถมยังเป็นแผลเต็มตัวไปหมด ไม่รู้ไปโดนอะไรมา
เฮ้ยแล้วเจ้าของคุ้มเชียงแมนที่ว่า ใครเป็นเจ้าของวะ
เดิมคุ้มเชียงแมนเนี่ยเป็นของเจ้าพงสุริยัน ซึ่งตอนนี้เจ้าพงสุริยันเนี่ยสิ้นไปนานแล้ว ก็เหลือแต่ภรรยาม่ายของท่านเนี่ย ที่เป็นเจ้าของคุ้มแต่เพียงผู้เดียวเวลานี้
แล้วภรรยาม่าอะไรของเนี่ย เขาชื่ออะไรวะ
โฉมสุราง
โฉมสุราง สวัสดีครับ แล้วคุณโฉมสุรางอะไรเนี่ยเขาว่าไงบ้างครับเรื่องที่นายเดชหนีใหม่ที่นั่นในคืนนั้นน่ะ
คือคุณโฉมสุรางเนี่ยเขาให้การว่า
ฉันไม่ทราบสิคะ นายคนนั้นอาจจะปีนเข้ามาขโมยอะไรในคุ้มละมั้งคะ
แล้วที่เนี่ยมีอะไรหายไปบ้างครับ
ไม่มีหรอกค่ะ นายคนนั้นน่ะอาจจะไปเจอกับสุนัขที่ดิฉันเลี้ยงเอาไว้เฝ้าบ้าน เขาถึงได้รีบปีนออกไปอย่างนั้น
คุณโฉมสุรางเนี่ยเลี้ยงสุนัขไว้กี่ตัวครับ เพราะตอนผมเดินเข้ามาเนี่ยผมก็ไม่เห็นสักตัวนะครับ
<laughs> โถ กลางวันอย่างเนี้ยดิฉันก็ต้องสั่งให้คนขังมันเอาไว้สิคะ ไม่ให้มันออกมาเห็นคนแปลกหน้า เพราะถ้าขืนที่มันเห็นคนแปลกหน้าบ่อยๆเนี่ย มันจะดุได้ยังไงล่ะคะ
เอาเป็นว่าคุณโฉมสุรางเนี่ย ไม่เคยพบเห็นแล้วก็รู้จักผู้ตายใช่ไหมครับ
เสียใจนะคะ ที่ดิฉันช่วยอะไรคุณไม่ได้
โอเคครับโอเค อย่างนั้นผมขอรบกวนช่วยดูใบหน้าของผู้ตายครั้งหนึ่งครับ
ผู้ชายที่อยู่ในรูปอีกคนล่ะคะ เป็นใคร
เป็นพี่ชายของผู้ตายครับ
พี่ชาย เขาชื่ออะไรคะ
ชื่อจักรา เป็นเจ้าของบริษัทรับจัดสวนอยู่ที่กรุงเทพครับ
จักรา
ผมเชื่อนะครับคุณโฉมสุรางเนี่ยต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับนายเดชแน่นอน เฮ้ยลาด ฉันอยากรู้จักคุณโฉมสุรางเจ้าของคุ้มเชียงแมนคนนี้จริงๆว่ะ
เฮ้ยกระดาษอะไรวะ
คุ้มเชียงแมนลักษณะหัวหน้าคนสวนว่ะ
อะไรนะ นี่แกจะไปสมัครเป็นหัวหน้าคนดูแลสวนในคุ้มเชียงแมนงั้นเหรอ
ก็ใช่ เรื่องจัดสวนเป็นงานฉันอยู่แล้วอ่ะ
นี่แกจะบ้าเหรอ แล้วงานแกที่กรุงเทพอ่ะ
มันก็บริษัทฉันเองไม่ต้องลางานกับใครหรอกถ้าเป็นงานจริงก็โทรสั่งเอาก็ได้ ตอนนี้เรื่องเดียสำคัญที่สุดแล้ว ถ้ามีงานด่วนจริงก็โทรมาสั่งที่นี่ก็ได้ ไอ้ลาดเข้าใจหน่อยสิวะ มันเป็นทางเดียวด้วยที่จะรู้ได้ว่าไอ้เดชเข้าไปในคุ้มนั้นทำไม
จักร ถ้าตอนที่เราเจอไอเดชหนีตายออกมาจากที่นั่น แสดงว่าที่นั่นต้องอันตรายนะเว้ย ฉันไม่อยากให้แกเข้าไปว่ะ
แกอยากหรือไม่อยากกันนะ ฉันต้องเข้าไปอยู่ดีแล้ววะ
แกนี่มันดื้อเหมือนไอเดชไม่มีผิดเลยอะ เอา ถ้าแกอยากเข้าไปที่นั่นจริงนะ เอาเป็นไงเป็นกันเว้ย ยังไงเนี่ยฉันก็เป็นปลัดที่นี่อยู่แล้ว ถ้าในคุ้มเชียงแมน มันมีอะไรไม่ชอบมาพากล ฉันก็อยากจะรู้เรื่องเหมือนกันเว้ย